มาแล้ว มาแล้ว เอาตัวใหญ่ เอาตัวใหญ่สุด ได้แล้ว
เฮ้ย
เอา นี่ พี่ใหญ่
สุดยอดเลยเจ้า เก่งแฮง
ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่เลยครับ ตัวใหญ่เลย ใหญ่สุดเลยล่ะ ตั้งแต่ได้มานี่
บ่ อู้
เบิ่งครับ เอา โอ้ เอา เบิ่งครับพี่ ชึบ โอ้ ตัวแรกแหกหมานสำหรับเช้านี้ครับ ขาวอีไทยใหญ่ นี่พี่น้อง มื้อนี้มาต้องเว้นเลยครับ เบิ่งพี่ขาวอีไทยใหญ่ โอ้โห แม่อีไทยใหญ่ พี่ครับ ลั่น ลั่น เต็มเลยลั่นพี่
มอง โอ้ ปลาขาว
พี่ครับ โอ้โห แล่นเต็มหนาเลยปลาผม โอ้ มีตัวใหญ่ พุ้นลั่น ไปพุ้นแล้ว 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 มันไปเป็นหมู่
พี่ พี่ โอ้ มันคือแล่นไวแต่ โอ้ เป็นฝูงเลย
เอาแทงเนี่ย มาแล้วครับ พี่ ไปตองเต็มเลย ต้องง้างแบบเงียบๆ ให้ปลามันขึ้นมาหาเอง เห็นบ่ทางหน้าเต็มเลย มาแล้ว มาแล้ว อยู่นิ่งๆ เอา โอ้ พี่ สองสามตัวเลย
โอ้ แล่นเป็นฝูงไปเลย
เอา ใส่ใหญ่ๆ สิ โอ้โห ครับ มันหมานครับ อยู่ซื่อๆ ครับ มาอยู่ซื่อๆ เขาจะเอาตัวใหญ่ๆ ลั่น ลั่น ลงไปแล้ว ลั่น ลงไปแล้ว ลงไปแล้ว เอาตัวใหญ่
แดดออกเด้อ ปลาจังนิ่งเด้อ
เอาละ
ต้องรอแดดออก
พุ้นครับ
เนาะ
แม่น
แดดออกปลาจังสินิ่งเด้อ ปลาจังสิเข้าพุ่มไม้
บ่เห็นแล้ว ตัวนี้มันมืด พุ้นนี่ แล่นข้างหน้า เห็นบ่พุ้น
โอ้ย เสียงปลาแม่
อยู่ซื่อนั่น เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งแถวแล่นนี่ เห็นบ่ เดี๋ยวก็หยุด นี่ เห็นบ่ มาสิ เดี๋ยวก็หยุด ต้องเบิ่งตัวใหญ่ๆ ครับ
เข้าไปใหม่ เผาพุ่มไม้
ต้องเบิ่งตัวใหญ่ๆ อยู่ซื่อเงียบๆ นี่ เห็นในพุ่มไม้ เฮาต้องยืนนิ่งๆ พุ้นเห็นบ่ทางหน้า
โอ้ย ไอ้จังลง
เดี๋ยวก็ลงมา
สิได้
เน้นๆ ยังบ่ได้เลย เน้นๆ ยังบ่ถืกเลย เดี๋ยวมันลงมาแล้ว อยู่ซื่อ ยืนอยู่ซื่อ กำลังลงมา
ยืนซื่อสิได้แทง
ฝั่งนั้น ยืนอยู่ฝั่งนั้น ยืนอยู่ฝั่งนี้ จะลงมานี่ละ
รอจับบ่ จับรถสิ
แม่น
อุ้ย มันมาแล้ว
เออ
นั่นๆ แต่มันบ่มาหาเฮาตัวล่ะ
เดี๋ยวก็มา ก็มาทำหน้านี่ล่ะ เฮาต้องตั้งด่านให้ถูกต้อง
โอ้ย มันแหกด่านพุ้น พุ้นมันมาแล้ว ข้างหลัง ข้างหลัง
เออ
เอา มันได้ยินไปแล้ว
เดี๋ยวน้ำมาทำทางน้ำ
มันสลายกว่าเฮาเด้
พุ้นน่ะขึ้นมาแล้ว นี่ละ โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว
ไปทางพุ้นดีกว่า
โอ้ ทางพี้อยู่ซื่อ เดี๋ยวจะเอาตัวใหญ่ๆ เอา อยู่ซื่อเด้อ
อยู่ซื่ออีกแล้ว บ่ได้กินเอาดอก
ลั่นมาแล้ว หมู่ใหญ่เลยลั่น
พุ้นก็หลาย
ประมาณ 10 กว่าตัวเลยครับ ยืนอยู่ซื่อ มานี่ มานี่ มายืนอยู่นี่
เอาอยู่ซื่อๆ
มีแต่ตัวใหญ่ๆ เลย เบิ่งเข้าไปทางใน มาแล้ว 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 เอาตัวใหญ่ เอาตัวใหญ่สุด ได้แล้ว
เฮ้ย
เอา นี่ พี่ใหญ่
สุดยอดเลยเจ้า เก่งแฮง อู้ ฝุ่น ฝุ่นมันมาพี้แล้ว
ลัดปุ่น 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 ใหญ่ปุ่น ลัดไว้ ลัดไว้ ได้ไหมดิ เอ้า เดี๋ยววะ
อุ้ย ได้อยู่
สุดยอด ม่วนนำกันครับ
ถืกอยู่ แต่มันบ่มาหาเฮาแล้ว
ยืนอยู่ ยืนอยู่ซื่อ
โอ้ หลายแฮง
เดี๋ยวก็มาพี้ มาพี้ มีละ
โอ้ย
มา มา มายกแกงเลยเด็กแว้น
อุ้ย ไอ้จิงโจ้เขาต้องแก้มือ เขาต้อง
ฝุ่นไปทางไหนเนาะ เดี๋ยวก็มาใหม่ เดี๋ยวก็มาใหม่ รอน้ำใสๆ เอา เอาเลย เอา ทางนั้น ทางนั้น
โอ้ ทางหลัง ทาง
เจ้าสิแทงตัวใด เอา อย่าแทงตีกันเด้อ
ไปขึ้นมา ไป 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 ได้ ได้แล้ว โอ้ย เบ็ดนี่ ไป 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 ไป
อยู่ในใบไม้ นั่นอยู่ในใบไม้จังซั่นน่ะ
เดี๋ยวเที่ยงมามันต้องอยู่ละ
อยู่ในใบไม้จังสิเห็น ส่องอยู่ดี อยู่ในใบไม้ ปลาบ่ได้ไปไส
ปลาอยู่แถวนี้ล่ะ ปลาเขานี่
อยู่ในใบไม้ แอบอยู่ใต้ใบไม้เด้อ อยู่นี่ล่ะ บ่ทันไปไสดอก ปลาแอบในใบไม้
เพื่อหาเห็ด
เออ เอาให้ได้ เอาให้ได้ เอาให้ได้
โอ้ย คนละโต คนละโต คนละโต
ขอนำแน่ ขอนำแน่
เอาเลย เอาเลย
ขอนำแน่ เอาแน่ หลุด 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 เอาละ เฮ้ย เฮ้ย ระวัง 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 อย่า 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 อันตราย บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ใจเย็น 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 เดี๋ยวก็มานี่เนาะ บ่อยากถอนขึ้น อย่าหลุด
คนละตัว ได้เลย
โอ้ ตัวใหญ่ๆ ครับ งามเลย อยู่ในน้ำใสๆ
ช่วงนี้เย็นมาก อุ้ย
ถอยทีละ
ถอยมันขุ่น
อยู่ในนี่นี่นะ หลังมันจะเห็นหลังมันตัว พอแล้ว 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 เป็นหมู่เลยอยู่นี่ เป็นสิบเป็นซาวเลย เอาก่อนครับ ลั่นๆ อย่าเข้าย่างไปกันเด้อ อู้ หลายแฮงครับ เออ เออ เขาจะอยู่นี่ อยู่นี่หลายตัวอยู่ ใบไม้ แม่น อยู่ในใบไม้ แอบจังซี่ละ พี่เห็นบ่ หลายตัวเลยพุ่น ในใบไม้พุ่น สอง เอา ลั่น เอา อยู่ในใบไม้ โอ้โห ครับเบิ่ง มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ เลย ถือว่าเป็นภาพประทับใจแห่งปีเลยครับ สุดยอดแฮงครับ บ่ได้พ้อกันโดนเนาะ พ้อแต่ตอนกลางคืน มื้อนี้มากลางเว็นเลยครับ นี่ดิหางปลา อ่ะ โอ้ สอง เอา มันๆ ไปแล้ว ไปแล้ว ผิดเหลี่ยมบ่ได้กินเลยครับ ปลาบ่ค่อยนิ่ง แล่นไปแล่นมาอยู่ ต้องรอให้มันอยู่ซื่อๆ จั่งสิเอาได้ ลงมาแล้ว หมดแล้ว
มันนิ่ง
ต้องนิ่งๆ อยู่แต่ใบตอง บ่เห็น นี่ดิ ตอนเขานี่ดิ โอ้ แต่เอานี่มาใส่เนาะ ลอบ เอา โอ้ ตัวนี้ ตัวนี้ เอาตัวนี้
บ่เห็นหัว
โอ้ย ดอกหลายแฮง เอาใส่มาใส่ คนเอา ลอบมาใส่พุ่น มึงเถอะ เดี๋ยวเด้อ อย่าเด้อ ตามไปก่อน พูดนี่ก่อน เอา ขี่ไหม โอ้โห ม่วนแฮงครับมื้อนี้ สุดยอดสะออนแฮงครับ
เอาอยากไปอีก เดี๋ยวก็อยู่อีก เออ
หมานๆ ครับ ปลาค่อนข้างตัวดำไปกับน้ำเลยครับ เนียนแฮง
มันมีแต่ปลาแนวเดียวนี่
เอ้ย สุดยอดแล้วล่ะนี่
มีแต่ปลาเด็ดๆ เลย
โอ้โห แน่นอนแน่แล้ว
มันเนี่ย นี่ทางน้ำจังซี่ที่ปลาแล่นแนมง่าย
ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่เลยครับ ตัวใหญ่เลย ใหญ่สุดเลยล่ะ ตั้งแต่ได้มานี่
บ่ อู้
เบิ่งครับ เอา โอ้ เอา เบิ่งครับพี่ สุดยอดครับ มันๆ มันๆ ไปเรื่อยๆ ครับมื้อนี้ ม่วนๆ นำกัน ครับ ได้ผู้ละโตครับ ส่วน